กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมฐากร ตัณฑสิทธิ์ครับ บัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยครับ ขออนุญาตท่านประธานครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทางสถาบันพระปกเกล้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้จัดทำรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาได้อย่างดีนะครับผมก็ถือว่าผมเป็นศิษย์เก่าของสถาบันพระปกเกล้าคงเป็นมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ แต่เป็นแต่ว่าต้องชื่นชมการทำงานของสถาบันพระปกเกล้าที่ผ่านมาว่าได้มีการพัฒนาหลักสูตรต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองไทยหลักสูตร กฎหมายมหาชนหรือหลักสูตรทางด้านเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้นะครับ นอกจากผมชื่นชมแล้วผมขออนุญาต แนะนำเพิ่มเติมหลักสูตรต่างๆที่อยากจะพัฒนาประเทศชาติของเราให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียนทางท่านประธานผ่านไปทางท่านเลขาธิการสถาบันปกเกล้านะครับว่า หลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณต่างๆในการที่เราจะทำเนี่ยเราจะพัฒนาในเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับท่านประธานครับหลักสูตรเรื่องงบประมาณนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเรื่องการวิเคราะห์งบประมาณการจัดตั้งงบประมาณการติดตามงบประมาณต่างๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว วันนี้ผมอยากจะเห็นทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่านเนี่ยนะครับเข้าใจหลักสูตรในการที่จะพิจารณาเกี่ยวกับการจัดตั้งงบประมาณการวิเคราะห์งบประมาณการติดตามงบประมาณต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติของเราให้ได้อย่างไรตรงนี้นะครับผมเห็นว่าสถาบันพระปกเกล้าเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องพัฒนาในเรื่องนี้ในการที่จะติดตามเรื่องการจัดทำงบประมาณต่างๆของประเทศชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับที่อยากจะฝากถามทางสถาบันพระปกเกล้านะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายการขับเคลื่อนการเมือง อของพลเมืองที่เข้มแข็งสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคม ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับพออ่านหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการที่เราจะ มันมันเป็นการที่เราจะทำให้แนวความคิดของคนรุ่นใหม่ กับคนรุ่นต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นผมนะครับ ให้มันมาอยู่ใกล้กันได้ไหมตอนนี้ท่านทำยังไงครับหรือว่าอยู่ใกล้กับทางท่านประธานใกล้กับทางท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านั่นแหละครับคนรุ่นใหม่ในขณะนี้กับเราเนี่ยความคิดต่างๆมันอาจจะแตกต่างกันแต่เราจะทำยังไงให้ตรงนี้ให้มาใกล้กันจูนกันให้ได้ผมคุยกับลูกวันนี้นะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ยังมีความคิดที่แตกต่างกันไกลกันเพราะว่าเราเกิดขึ้นมาในยุคของสมัยที่แตกต่างกันแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเราเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันให้เกิดขึ้นให้ได้จะทำยังไงครับหลักสูตรของท่านตรงนี้ว่าเราจะทำให้คนแต่ละรุ่นเนี่ย ให้เข้ามาใกล้เคียงกันให้ได้วันนี้สังคมที่มีความคิดที่แตกต่างกันไม่มีไม่มีอะไรที่ที่จะปรับปรุงไม่ได้ครับสังคมที่แตกต่างกันในวันนี้ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงของเราควรเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคนทุกรุ่นเข้ามาทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นสมัยไหนทุกคนนะครับมีความคิดที่มีวิวัฒนาการมีความทันสมัยที่เกิดขึ้นอยากจะฝากเรียนท่านเลขาธิการท่านท่านประธานนะครับฝากไปถึงท่านเลขาธิการสถาบันปกเกล้านะครับว่าหลักสูตรเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับในการที่เราจะวิเคราะห์งบประมาณจัดตั้งงบประมาณหลักสูตรของคนรุ่นใหม่ในการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่คนรุ่นเราคนทุกรุ่นเนี่ยเข้ามาใกล้เคียงกันได้ยังไงใกล้ชิดกันได้ยังไงให้พูดจารู้เรื่องกันเข้าใจตรงกันในการที่จะทำงานร่วมกันตรงนี้เป็นหน้าที่ของท่านขออนุญาตฝากท่านประธานไปถึงท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณครับต่อ